Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ถ้าไม่มี GalaxyAi ยังน่าใช้อยู่ไหม กับปัจจุบันนะครับที่เปิดตัวมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาที่เราหาได้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กลางๆเท่านั้นเอง มันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ แล้วก็มันน่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้โมจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมมดจาก Smodster ครับ อย่างที่มดบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยถ้ามันไม่มี GalaxyAi นะครับมันน่าใช้ไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันน่าใช้มาก ถึงแม้ว่านะครับ Samsung เนี่ยจะชูจุดเด่นในเรื่องของ GalaxyAi ก็ตามนะ แล้วมันน่าใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมดจะมาแบ่งเป็นหัวข้อให้ทุกคนได้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับทุกคน เราเนี่ยเลือกใช้โทรศัพท์เนี่ยก็เลือกใช้ตามความต้องการแล้วก็โจทย์ในการใช้งานใช่ไหมครับ ระบบปฏิบัติการนะครับที่ได้รับความนิยมเนาะในไทยนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับก็จะมีอยู่ สอง ระบบปฏิบัติการนะครับนั่นก็คือ iOS นะครับแล้วก็ Android นั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ย iOS นะครับเขาก็มีเจ้าเดียวไปเลยเนาะสำหรับ Apple นะครับใครนะครับที่แบบว่าชื่นชอบการใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรเยอะนะครับสำเร็จรูปมาเลยนะครับ iOS นะครับก็ตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชื่นชอบการปรับแต่งนู่นนี่นั่นนะครับมีการ custom มีอิสระในการใช้งาน แน่นอนนะครับว่า Android นะครับก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องนี้ครับแต่ใน part นี้นะครับทุกคนเราจะไม่พูดถึงความปลอดภัยเนาะเพราะว่าปัจจุบันนะครับโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับหรือว่า Android เนี่ยก็มีความปลอดภัยที่ใกล้เคียงกันแล้วนะโอเคครับคราวนี้นะครับก็ตัดมาที่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าไม่มี เอ ไอ นะครับแล้วมันก็เป็นโทรศัพท์ Android ซึ่งโทรศัพท์ Android นะครับก็มีเยอะแยะมากมายในท้องตลาดนะครับทุกคนแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยมันน่าใช้นะครับแล้วก็แตกต่างจาก Android ยี่ห้ออื่นนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ยี่ห้ออื่นไม่ดีนะ เอาเป็นว่ามันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นความชัดเจนเป็นลายเซ็นของ Samsung แล้วกันเนาะที่ทำให้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยน่าใช้นะครับนั่นก็คือนะครับในเรื่องของ Oneui ครับทุกคนปกตินะครับโทรศัพท์ Android เนาะก็จะถูกครอบทับด้วย ยู ไอ นะครับของแบรนด์ต่างๆนะครับอย่างของ Samsung นะครับก็จะเรียกว่า Oneui นะครับตอนนี้นะครับใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับก็เดินทางมาถึง Oneui หกจุดหนึ่ง แล้วครับในส่วนนี้นะครับก็สร้างความแตกต่างนะครับในเรื่องของความมินิมอลนะครับในการออกแบบแล้วก็ดีไซน์นะครับทุกคนในเรื่องนี้นะครับมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ Samsung เนี่ยครับเสริมเข้ามาในทุกรุ่นเลยครับแล้วก็ยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับนั่นก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Good Lock นั่นเองครับถ้าพูดถึงเรื่องของการปรับแต่งนะครับทุกคนแอปพลิเคชัน Good Lock เนี่ยสามารถปรับแต่งได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอคอนนะครับสามารถปรับเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมเป็นดาวเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือเรื่องของการ custom คีย์บอร์ดนะครับที่สามารถเปลี่ยนสีนะครับให้เข้ากับเฉดของธีมที่เราเลือกใช้นะครับแล้วก็สามารถปรับ Control Panel นะครับแล้วก็สามารถปรับในเรื่องของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับให้สามารถเป็นธีมสีเดียวกันได้ เฉพาะในส่วนของแอปพลิเคชัน Good Lock เนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าในส่วนนี้แหละครับกินขาดในมือถือ Android หลายๆรุ่นเลยนะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Galaxy Store นั่นเองครับโอ้โหแค่แบบว่ามีแอปพลิเคชัน Good Lock เนี่ยพี่ก็คิดว่า มันดีที่สุดแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอเคนะครับแอปพลิเคชัน Good Lock มันก็เป็นส่วนเสริมเนาะทุกคน แต่ว่าในฝั่งของซอฟต์แวร์จริงๆนะครับในฝั่งของ Oneui หกจุดหนึ่ง จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็ปรับแต่งได้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ wallpaper นะครับในเรื่องของ lock screen นะครับเขาก็ปรับได้เยอะแยะไปหมดเลยทุกคนใครนะครับที่เป็นสายปรับแต่งนะครับต้องชื่นชอบ ในส่วนนี้นะครับมดก็ลองใช้ Android นะครับมาหลายยี่ห้อแล้วเนาะก็ต้องบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกโทรศัพท์ Android นะครับมาเพื่อเรื่องของการปรับแต่งมาในเรื่องของการแก้ไขปรับนู่นนี่นั่น Samsung นะครับก็คือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับเป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการปรับแต่งมากที่สุดเลยครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของการโหลดธีมมาใช้ใช่ไหมครับหรือว่าที่เราเรียกว่าธีมเนาะธีมนะครับของ Samsung เนี่ยก็มีให้เลือกโหลดเยอะแยะมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟรีในเรื่องของการเสียเงินนะครับบอกเลยนะครับว่าส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าธีมมันเสียเงิน แล้วเราโหลดมาแล้วเราไม่ชอบทำไงนะครับมันสามารถทดลองใช้ได้ทุกคน ในส่วนนี้แหละนะครับจะช่วยให้เราตัดสินใจได้เลยว่าธีมนี้เราชอบหรือไม่ชอบนะครับมดเองก็ไม่ได้โหลดธีมอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเราสามารถ custom ได้ใน Good Lock เนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเลือกที่จะตกแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถนะครับดาวน์โหลดได้นะครับใครที่แบบว่าเอ้ย custom ไม่เก่งหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาได้เลย บอกเลยนะครับว่าเยอะแล้วก็น่ารักมากๆครับต่อมาในเรื่องของฟอนต์ครับทุกคนมดเองนะครับเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ชอบโทรศัพท์ Android เลยก็คือเรื่องของฟอนต์ Android นะครับเป็นโทรศัพท์ที่ฟอนต์ไม่สวยเลยนะครับถ้าเกิดเทียบกับฝั่ง iOS เนาะ iOS เนี่ยนะครับจะมีฟอนต์ที่แบบว่าอ่านง่ายสบายตานะครับแต่ว่าปัญหานี้นะครับก็แก้ได้นะครับที่ Galaxy Store นะครับคือเรานะครับสามารถดาวน์โหลดฟอนต์แก้ไขได้นะครับทุกคนอย่างฟอนต์ที่มดใช้นะครับมดก็พยายามจะหาที่มันใกล้เคียงกับ iOS มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันอ่านง่ายนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายสบายตานะครับในส่วนนี้นะครับสามารถดาวน์โหลด custom ได้เลยนะครับใครจะชอบแบบน่ารักเป็นทางการมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปดาวน์โหลดแล้วก็ทดลองใช้ได้เลยครับพูดง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าแค่ซอฟต์แวร์นะครับในฝั่งของ Samsung นะครับก็สามารถทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากใช้งานนะครับแล้วก็คุ้มค่าที่จะย้ายมาแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกคนว่าถ้าเกิดว่ามีแค่ซอฟต์แวร์นะครับเป็นส่วนที่หนึ่งแล้วนะครับมันก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรขนาดนั้นนะครับ part นี้นะครับก็ยังมีส่วนของ Samsung Dex นะครับทุกคนที่เขาเปลี่ยนโทรศัพท์ของเรานะครับให้เป็นเดสก์ท็อปนะครับหรือว่าใช้งานเป็นแบบคอมพิวเตอร์ได้ ในส่วนนี้นะครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ GalaxyAi นะครับแต่ก็ถูกใส่มาใน S ยี่สิบสี่ Ultra ถ้าเกิดว่าใครได้ใช้นะครับหรือมีบางสถานการณ์ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ พี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนนี้ก็ตอบโจทย์แล้วก็ใช้งานได้ดีมากเลยครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับทุกคนสิ่งหนึ่งนะครับที่ให้มาใน Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ก็คือ S-Pen ครับ S-Pen เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับที่สำคัญมากๆสำหรับสายจดนะครับหรือว่าสายทำงาน ตัวมดเองนะครับก็จดงานค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ใช้งาน S-Pen ค่อนข้างเยอะพูดถึงนะครับคนที่ไม่ได้เป็นสายจดเลยนะ ถ้าเป็นสายแต่งรูปนะครับทุกคนนิ้วเรานะครับก็อาจจะใหญ่เกินไปเวลาที่แบบเอ้ยเราจะแบบขยายภาพแต่งภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ S-Pen นะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยแต่งภาพได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายจดนะครับทุกคนก็ต้องบอกอยู่แล้วนะครับว่าเขาทำมาเพื่อจดนะครับมันสามารถเปลี่ยนลายมือของเรานะครับให้เป็นตัวพิมพ์ บางคนลายมือไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับในส่วนนี้นะครับก็สามารถทำงานได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ตัว S-Pen นะครับก็มีหน้าที่เป็น Air Command สมมติว่าเราถอดออกมาใช่ไหมครับ สามารถเป็นรีโมทชัตเตอร์ได้นะครับแล้วก็สามารถทำงานอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ต้องบอกว่านี่แหละครับมันคือจุดไม้ตายนะครับที่ทำให้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยแตกต่างจากรุ่นอื่นนั่นเองครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้งานปากกาเนาะในเรื่องของ Good Lock ในเรื่องของซอฟต์แวร์ในเรื่องของ Samsung Dex อะไรเงี้ยนะครับ Samsung ที่เป็น Galaxy S รุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะสำหรับตัวมดเองนะครับในเรื่องของการปรับแต่งเนี่ยมดถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่สุดนะครับที่ทำให้มือถือ Android เนี่ยแตกต่างจาก iOS นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้งานปรับแต่งได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ ก็แน่นอนว่าเราก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือ Android ได้อย่างมีความสุขครับต่อมานะครับเดี๋ยวมดจะมาเล่าสเปคให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่ามันมีแค่ในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ดีแล้วอะไรเงี้ยและส่วนอื่นๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับตัดภาพมาที่ฮาร์ดแวร์ทุกคน ในส่วนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในสเปคคร่าวๆของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยแทบจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยจาก ยี่สิบสาม นะครับ เอส ยี่สิบสาม หรือ เอส ยี่สิบสอง อะไรอย่างงี้เนาะใครที่กระโดดมาจาก เอส ยี่สิบสาม ก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวหรือว่ามันไม่ได้อะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนอย่างเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับตอนนี้นะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็ใช้หน้าจอที่เป็น หกจุดแปด นิ้วนะครับเป็นแบบจอแบนนะครับทุกคนเป็นแบบ flat display นะครับมันมีโค้งเล็กๆนะครับทุกคนแต่ว่าก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่แบบว่ามันแก้ปัญหาเรื่องของจอโค้งได้ดีมากมดเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ชอบโทรศัพท์ที่เป็นแบบจอโค้งเลยทุกคนเออพอเรามาเจอ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับที่แบบจอแบนแล้วนี่แหละนะครับ Samsung มาถูกทางแล้วนะครับในเรื่องของจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ Samsung ก็ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็เป็นผู้ผลิตจออยู่แล้วเนาะก็ในส่วนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการใช้งานนะครับหน้าจอดีแล้วนะครับในเรื่องของ Chipset นะครับก็ให้เป็น Chipset Snapdragon แปด Gen สาม ก็สูงสุดของ Android ตอนนี้เนาะในเรื่องของการเล่นเกมนะครับก็ไม่ได้น่าห่วงนะครับในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับเขาก็มีแผ่นระบายความร้อนในส่วนนี้นะครับ Samsung ก็แก้ปัญหามาให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเล่นเกมถ่ายรูปนานๆนะครับ Chipset การจัดการพลังงานได้ดีหรือการประมวลผล เอ ไอ ที่รวดเร็วนะครับก็สามารถใช้งานได้ดีแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดยังมีคำถามนะครับที่แบบเจาะลึกลงไปว่าแล้วถ้าสมมติว่าผมจะซื้อมาเล่นเกมโดยเฉพาะเลยเป็นยังไงบ้างนะครับตัวมดเองนะครับทุกคนไม่ได้เป็นสาย gaming เนาะแต่ว่ามดมีความรู้สึกว่าการเล่นเกมนะครับก็มันทำได้ดีแหละมันก็ทำได้ดีในระดับ Android ตัวท็อปเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของแบบเขาเรียกอะไรความลื่นไหลความเนียนตาความ smooth อะไรเงี้ยมดเคยใช้โทรศัพท์แบรนด์หนึ่งนะครับที่เป็น Honor นะครับมดรู้สึกว่าการใช้งาน Honor Magic หก Pro ตอนนั้นเนี่ยมันเล่นเกมได้ดีกว่าแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเล่นได้ลื่นไหลกว่านะครับแต่ไม่ใช่ว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ไม่ดีนะครับทุกคนมันก็ดีนะครับแต่แค่ feeling บางอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะรู้สึกว่าชอบตัวนั้นมากกว่าและถ้าเกิดว่าเทียบกับ iPhone เป็นยังไงบ้าง มดกับรู้สึกว่ามดชอบ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra มากกว่าเพราะว่า iPhone เนี่ยแบบว่าร้อนมากทุกคนเออนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเล่นเกมในเรื่องของการจัดการความร้อนนะครับมดก็แอบเทใจมาทาง Samsung นิดหน่อยครับและเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างนะครับก็ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับส่วนนี้ก็ใช้งานได้หมดวัน แต่ว่าความอึดของ Samsung นะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับ iPhone สิบห้า Pro Max เนาะมดมีความรู้สึกว่า iPhone สิบห้า Pro Max จะมีความอึดกว่าเล็กน้อยนะครับหรือว่า <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มดเล่นเจ้าตัว เอส ยี่สิบสี่ บ่อยก็ไม่รู้นะ มันจะมีบางอย่างทุกคน เช่นสมมติว่าสมมติว่าเราชาร์จเต็มที่ หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเราใช้มาสัก หนึ่ง ชั่วโมง ในชั่วโมงแรกนะครับ Samsung มันจะไหลแบบปุ๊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 บลงมาเลย แล้วมันก็จะเริ่มนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนของ iPhone เนี่ยเขาก็จะรักษาระดับนะครับไม่ให้มันไหลเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า Samsung เนี่ยพอเราใช้มาใน part ถึงแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับลงมามันจะเริ่มแบบแบตหมดช้าลงอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้เต็มวันนะครับทุกคนแต่ว่าในช่วงแรกมันจะลดเร็วแค่นั้นเองครับแล้วในเรื่องทั่วไปนะครับลำโพงก็เป็นลำโพงคู่ใช้งานได้ดีเนาะในส่วนนี้ก็ไม่ค่อยได้ฟังนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับแบรนด์อื่นเขาก็อันนี้มดไม่ได้เป็นคนหูทิพย์นะครับแต่เขาบอกว่าแบรนด์อื่นก็ทำได้ดีกว่า แต่ว่าในส่วนนี้ถ้าเราใช้หูฟัง wireless นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการใช้งานลำโพงครับก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นลำโพงคู่นะครับให้เสียงที่แบบดังดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีมิติอะไรเยอะอันนี้ส่วนตัวของมดเองนะเราพูดถึงเรื่องซอฟต์แวร์ไปแล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการอัปเดตนะครับ Samsung นะครับเขาเป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่อัปเดตไวมาก นอกจากนี้นะครับก็ยังอัปเดตได้อย่างยาวนานอย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เองนะครับเขาก็การันตีการอัปเดต เจ็ด ปี ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆ คนก็อาจจะไม่ได้ใช้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามีไว้ก็อุ่นใจนะทุกคนเออแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะสามารถแข่งกับฝั่ง iOS ได้นะครับว่าแบบเอ้ยเราสามารถอัปเดตได้นานเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าฮาร์ดแวร์ไหวไหมในอนาคตนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคราวนี้นะครับก็มาพูดถึงเรื่องสุดท้ายนะครับเราพูดถึงความน่าใช้กันไปแล้วนะครับก็มาพูดถึงเรื่องกล้องนะครับเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ในกลุ่มของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยมีปัญหากันมากๆเลยนะครับเขาบอกกันว่านะครับกล้องของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับสวยไม่เท่า เอส ยี่สิบสาม สวยไม่เท่า เอส ยี่สิบสอง ซึ่งนะครับตัวมดเองเนี่ยไม่ได้ใช้ เอส ยี่สิบสาม หรือว่า เอส ยี่สิบสอง มาก่อนเนาะก็เลยไม่รู้ว่ามันไม่สวยหรือว่ามันเทียบกันแล้วเป็นแบบไหนนะครับแต่อันนี้บอกเลยนะครับทุกคนว่าเวลาที่ออกไปใช้งานนะครับในเรื่องของภาพนิ่งนะครับมดกลับชื่นชอบ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra มากกว่า iPhone สิบห้า Pro Max นะครับในเรื่องของมิติในเรื่องของสีสันในเรื่องของการถ่ายความคมชัดนะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตัวมดเองนะครับมดรู้สึกว่ามันทำได้ดีกว่ามากๆนะครับแล้วก็รู้สึกสบายใจทุกครั้งนะครับที่หยิบ Samsung ขึ้นมาถ่ายนะครับรู้สึกสบายใจกว่าใช้ iPhone นะครับใน part ของภาพนิ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าใน part ของวิดีโอนะครับทุกคนในส่วนนี้ถ้าสีสันนะครับมดก็ยังให้ Samsung เนี่ยสวยกว่า แต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของความนิ่งเรื่องของความเสถียรนะครับ Samsung เนี่ยนะครับก็อาจจะแพ้ iPhone อยู่เล็กน้อยนะครับบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของมดนะครับความรู้สึกของมดเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่า iPhone เนาะมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนทำไว้ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ Samsung เนี่ยก็ทำไว้ที่ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้า มันต่างกันนิดเดียวทุกคนมันนิดเดียวจริงๆนะครับแต่ว่าก็รู้สึกได้นะว่าแบบเอ้ยเรามีความรู้สึกว่าถ้าเป็นงานวิดีโอเนี่ยเราก็ยังไว้ใจนะครับในเรื่องของ ไอโฟน มากกว่านะครับแต่ถ้าเรื่องสีสันอะเอออันนั้นก็ต้องมาตัดสินในอีกเรื่องหนึ่งคุณต้องการอะไรล่ะครับในการถ่ายวิดีโอคุณต้องการวิดีโอที่สีสันสวยสดใสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบสามารถเอาไปใช้งานได้เลยอย่างเงี้ย Samsung มันก็ตอบโจทย์นะครับเรื่องนี้อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับมดเคยพูดไปแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยการใช้งานของแต่ละคนเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับจริตภาพก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับก็แล้วแต่ส่วนบุคคลเลยครับสรุปให้ฟังเข้าใจง่ายๆเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ถ้าไม่มี GalaxyAi นะครับสำหรับมดเองนะครับมดก็รู้สึกว่าก็เป็นมือถือที่น่าใช้นะครับแต่นะครับทุกคนอย่างที่เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าตอนนี้นะครับ Samsung นะครับไม่ได้ Samsung Official เนาะแต่หมายถึงว่าร้านค้าที่แบบว่าเขาเอามาจำหน่ายนะครับเป็นราคาศูนย์ไทยอะไรเงี้ยเราสามารถตามหาได้ในแบบโซเชียลที่เป็นแบบว่าเป็นแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์นะครับอย่างตัว TikTok Shop เองอะไรเงี้ยนะครับทุกคนไปลองดูร้านดีๆนะเราสามารถหาได้ในราคาแบบ สามหมื่นห้าพัน นะทุกคนเออซึ่งนะครับราคาเปิดตัวเนี่ยมันเปิดตัวมาที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย ใช่ไหมแต่ตอนนี้นะครับผ่านมาประมาณสัก ห้าหก เดือนเนี่ยนะครับเราสามารถหาได้ในราคา สามหมื่นห้าพัน ส่วนนี้นะครับทุกคนต่อให้ไม่มี Samsung GalaxyAi อ่ะยังไงก็คุ้มนะครับในเรื่องของการอัปเดตนะครับในเรื่องของฮาร์ดแวร์การรับประกันนะครับที่แบบมีศูนย์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน เนี่ยขายดีมากๆแน่นอนแล้วก็ยังน่าใช้มากๆเลยนะครับที่สำคัญเลยนะครับใครที่ซื้อตอนนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้เจ็บตัวเท่ากับซื้อตอนแรกนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดเลยครับถ้าเกิดว่าใครที่หาได้ในราคาประมาณนี้นะครับและในเรื่องของความจุนะครับทุกคนอย่างที่มดบอกไปในเรื่องของราคาที่เป็น สามหมื่นห้าพัน ก็จะได้ความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกเนาะถ้าเกิดใครไม่พอนะครับก็ลองขยับเป็น ห้าหนึ่งสอง นะครับอย่างตัวมดเองก็ใช้ ห้าหนึ่งสอง ก็จะสบายใจกว่าแต่ว่าราคามันก็จะอาจกระโดดขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับลองพิจารณาดูนะครับว่าแบบไหนนะครับแล้วก็มันคุ้มค่ากับเราแล้วก็แบบไหนนะครับที่เราเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับเอาเป็นว่านะครับดีครับทุกคนเออต่อให้ไม่มี GalaxyAi ก็ดีนะครับใครนะครับที่มีประเด็นบอกว่าโอ้โห Samsung Galaxy นะครับมีแต่ชูจุดเด่นในเรื่องของ เอ ไอ ไม่เห็นพัฒนาฮาร์ดแวร์บ้างเลยอันนี้ก็แบบก็อาจจะจริงมั้งทุกคนเออ นะครับก็อาจจะให้เวลาในการทุ่มเทแล้วก็วิจัยในเรื่องของซอฟต์แวร์ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ เอ ไอ นะครับทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของ เอ ไอ ใช่ไหมครับเออใครนะครับที่ใช้ Samsung นะครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ไม่อยากซื้อเลยนะครับมันก็ไม่ได้ใช้อะไรบอกเลยนะครับว่ามีไว้เถอะนะครับ เอ ไอ ในเครื่องเนี่ยมีนะครับดีกว่าไม่มีอะไรก็ตามนะครับที่มีไว้ก่อนนะครับย่อมดีกว่าที่แบบว่าเราจำเป็นต้องใช้แล้วหาไม่ได้ในอนาคตอะทุกคนเอออย่างน้อยมีไม่ได้ใช้โอเคไม่เป็นไรวันหนึ่งได้ใช้ก็ยังดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับแล้วรู้สึกว่าโอ้วันนี้ต้องใช้แล้วเว้ยอย่างเงี้ยนะครับโอ้แย่แล้วนะครับตายแล้วหาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นปัญหาในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับในเรื่องของ Samsung GalaxyAi นะครับก็ใครได้ใช้นะครับก็ยินดีด้วย happy ด้วยส่วนตัวมดเองนะครับถ้าสมมติว่าคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมดก็ใช้ Samsung GalaxyAi เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่งรูปนะครับลบรูปลบคนอะไรอย่างเงี้ยใช้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับก็ มีนะครับดีกว่าไม่มีเวลาไปเที่ยวต่างประเทศ Translate มดเห็นคนที่เขาเอาไปใช้แบบใช้งานจริงๆในเรื่องของการ Translator อะไรอย่างงี้นะครับก็ทำได้ดีนะครับทุกคนเออมันสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้แต่แค่ตัวเราเองนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ในจุดนั้นแต่คิดว่าในอนาคตก็อาจจะได้ใช้ก็ได้นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนแล้วก็เป็นตัวช่วยนะครับเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ดีนะครับเชียร์ให้ซื้อแต่ถ้าเกิดว่าพี่คะหนูจำเป็นจะต้องใช้แค่หนึ่งเครื่องเท่านั้นน่ะระหว่าง Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra หรือว่าหนูจะไป iPhone ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับกระซิบท้ายคลิปนิดนึงแล้วกันเนาะตั้งแต่ใช้สองเครื่องนี้มานะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับมันจะมีความกึกกึกกักกักนะครับมีความแบบแรมเต็มมีความแบบ overflow นิดๆอะไรอย่างเงี้ยมดไม่แน่ใจว่าแบบบางทีปัญหาที่มดเจอนะครับก็คือในเรื่องของการใช้ Lightroom ทุกคนเวลาที่เราใช้ Lightroom นะครับมดมีความรู้สึกว่าบน iPhone เนี่ยมันเสถียรแล้วก็ seamless แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆพอมาบน Samsung นะครับมันมีความแบบนิดนึงอะไรเงี้ยอย่างที่บอกไปนะครับถ้าสมมติว่า iPhone ทำไว้หนึ่งร้อยในส่วนนี้นะครับ Samsung ก็สัก เก้าสิบห้า นะครับอะไรประมาณนี้เหมือนกันในเรื่องของการใช้งานวิดีโอกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆกันนะครับคราวนี้ในเรื่องของ ไอ จี นะครับมดไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการใช้งาน ไอ จี เลยนะครับทำไมถึงไม่มีปัญหานะครับก็ต้องบอกว่ามดเองนะครับเป็นคนที่ถ่ายมาก่อนแล้วค่อยอัพที่หลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าสมมติว่าเอามาถ่ายเทียบกันนะครับถ่ายผ่านฟิลเตอร์ ไอ จี เลยหรือว่าถ่ายผ่านแอปอื่นเลยอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องให้ iPhone ชนะไปในส่วนนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของการปรับแต่งซอฟต์แวร์นะครับ iPhone เขาก็ทำได้ดีกว่าในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่านะครับก็เลือกในสิ่งที่ใช่นะครับแล้วก็ใช้ในสิ่งที่ชอบนะครับใช้ให้ happy ใช้ให้มีความสุขบอกเลยนะครับว่ามดก็มีความสุขแล้วก็ happy กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra มากๆเลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ